โดดนละสิอะไรว่หม่อม่วงหลอดแก้วหรือแก้วหลอดหม่องม่วงมาเดินหม่องม่วงพลังทองด้วยสวัสดีทุกคนมือเนสีส่วนมากินม่อม่วงอีก เพื่อนคือเ,เกา่าอันนี้อยู่ใช่ี่กำลังยังมาเดี๋ยวเอานำเข้าไปเข้าไปก่อนละไปไเลย เบิงทุกคนแต่งโตบวกกันเลยกำลังหาหมกม่วงแถวมอสอดนี่ป็นหอพักในมอสดอมากับพวกเก่านี่ dù lắng dù lắng hùng mò mò sò kẹp mặt muộn ăn đứa ต้นใดต้นนี้เลยะวะ,อวะโอ้ยบังคับ,ออบคบอยเป็นเล้เอาไปสิคึนคอยาสราะสาด้วย ไอ้อมทุกคนเลยนี่เป็นมูสิแกงเอามองมงัวงจับทุกคนเห็นหรืเปล่ามงมงัว ง่งเด้อโอเคทุกคนได้แล้วเมื่อกี้น่าจะคมจำเต็มนะเครื่องนี้เต็มแล้วเฮ้ฮามาตามหาทุกคนหนึ่งเฮ้ ้ทุกคนเริ่มแล้วโอ้ยควันควันมาเส้นบดบนมีควันมีซากแอคชั่นอีกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมากินเลยกินพอได้แล้ว <c oughs> มาเพื่องานนี้เียาลองกินเบ้าง

กันไน่ม mm. <mission up> mm. ีเรียนกะทำบนใใหญ่ด้อมาเด้อทุกคนนี่กระี๋ยงที่แดงมาเด้อเนี่ยเอกเราอืม đi Ừ. <laughs> <laughs>

kiệt tổ con, nghe, nhàng thần thần thế. không xong. Vợ đấy, luôn nghe nhẹ vào đây đấy. Đây. Okay. <laughs> เดี๋ยวบางทีมันอาจจะสัน่นเพราะว่าไม่กันสั่นใส่หดเยแหละมันอยู่ตามพูดเลยใส่มือจับเอกดึกกันทันกับมือเอวอออันน,น,น,นี้เอินมือโปรแทนะ้มาเด้อเอามือจับเดยวโวยมีนอนขึ้นมานำดิ Kuiến không đi không nhỏ kín hết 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 ยังไปขึ้นลงม,มือมื่อแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเก็บไม้เองจะมีคนมาเก็บคือเก่าเน,เนออาะรับมือนั้นคนคือเก่าอันนี้ก็คือเก่าสื่อยังสื่อวะสื่นิดาเลอสื่อสืนิดาเกียนคณะดยังคณะดยังสาธทำมสา้าง กเอาดังๆงเลยคือสาวคนยืนหนำเล้โอ,โอเเ้ยโอ้ยขอเปลี่ยนกล้องก่อนบางทีมันจะตันไหนเด้ออันนี้คือสุนิดาเปลี่ยนคณะธรมรมชาติ เดี๋ยวนี่คนวายอ่ะโสดโซ่ข้าวที่สาวคนบูมานะนี่วันนี้กำลังจะขึ้นปล่อยได้ปล่อยได้คอยได้ขึ้นได้นี่เป็นล,ลบกองอีกหาดเปล่ามีหมอโซอยังแกนเตะบานกำกันตลอด ขึ้นก็ได้บกกนได้เอาเอาไม้แกงเอาก็ได้นี่สองคนนี่พยายามขึ้นบ็กกันเออเกจดแดงช่อยยัง ยังผู้ซื้อจำแสดงนี่ผมมีชื่อ,อเป็นคนลึกลับผมเปิดตัวเนี่เน้องอันนี้ทิมเอาไม้แข้งเนาะผมนี่ผมมนขึ้นขึ้นม,มีปัญญาม,มีปัญญาขึ้นอันนี้อันนี้พวกผมมีปัญญาขึ้นตัวอ่ะเอาไม้ยื่นของมือเฮ้ okay. เอาไม้แข้งเอาเนาะ เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนเบ,บิ่งจักว่าสิเห็นหรือบ่หมอกมองออกล,ลายๆเดี๋มาเบิ่งปุนีิขึ้นบโบกชื่อแล้วว่าปุนิจ่ะนี่เราขึ้น โมเมนต์ค้างแล้วพ่ออยู่งาใหมาค่ครับเอาเนี่ยโอ้เริ่มมืดเลยเอตอนนี้กำลังหอนเนาะกำลังเคียงเลยเป็นเนื้อออกเลยกำลังเคียงอยู่นี่ มีคนขึ้นเก,นนนนก็บมานังนี่พิงพุทธาอยู่นิกามานังอันนี้น้องอยังในน้นนำซอรู้อาย <c oughs> กองเนาะคนนีอ้อายกอง,อกองแนน้ำซอกับบอแนะนำ้ำ น oh ี่ผุ้นี้นี่เขากองได้สองซองคลิปละส่วนผุ้นี้นี่ยูนนํากันไลลูกครับจับนี่รอคือเก่าลองรีวิวดูรีวิวดูเป็นแนวใดหมักคือมักม่วงเลยเป็นวายังบทันตุกแนวไดนก่อน บมไดและของแั่กัาตมังม่วงก็คือบุษาวยังบุษัุุกยังบุษแกแต่กัญยามาครบนี่ลเอยนี่แง่มีบ่ทำคม่ทำมังม่วงยังบุษมุนบุษุกแต่เราไม่ยังทมักว่ามังม่วงสุกอาจจะมีความพัเนกได้ทคมนี่ค่อนข้างลึกลับ ต้องใส่ปิยานในการรระบัดคนคือกล้องนี่ใช่ก็นงงเดี๋ยวมีคนเก็บ์นิดเพิคนแบบจูจะเพิ่มอีเดี๋ยวจะถ่ายของลังให้กำลังลงแล้ว

อเด้อ่ปลอดภัยเนาะลงมาปลอดภัยแล้ะนี่เเก็บกันแล้วนะทุกคนนี้พร้อมกินเลยนี่คนนี้กำลังอยากไต้กลอง ลองเกลี่ยลองถ่ใส่จังไดแต่ทำใส่จังไดบอกเลยครับใส่โมเก้นคอมันจะใส่โมเก้นดีอันนี้ทางไรดื้อไปเลยโอ้ใส่ให้มันขึ้นทางอ๋อเลี้ยนไปเลยเลี้ยนไปเลยนี่คนนี้สนใจเดี๋ยวใจมนกลางกลาให้มันอยู่กลางกลาง จำได้จำหนึ่งได้แล้วนอนมัน่ีวาเป็นแพะอะเก่ยน้อยน่แบบน้ะายเาดปสีแดงทางไหางแล้วทางไ้ออกที่ที่้าบจนีออกแล้วเจอะไรไหม ไปกัดมัดไปกัดม okay. okay. ัดตัวที่โอ้น้องเปิดเปิดนี่น้องคำมันไอยเลยอ๋อเด็กมือถ่านหลังกินมะม่วงนี่น้องอันนี้นะบุคคลื่อยังชื่อยังนี่ไม่มีสื่อเนาะเน่่มีไม่มีสื่อ คุณนี่หากจะมาเพาะกันคิดว่ามาความคิดกันครั้งแรกเนาะคุณนี่รับกับคุสนีกเอาที่ัีคอามคลิปครั้งแรกเนาะเราเลยดูชื่อเนาะแบบนี้กินเสริมเข้าวตั้งเป็นแนวน้เอ่ะพูดกรงเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ที่ตั้งกล้องแล้วมากิน หมกมองนํากันเนาะทุกคนมันไปแบตหมดมันซือกลับขอเก่าบ่โหดแล้กินก่อนมาเด้อมากินเด้ออย่ารจบ่ได้กินบ้านน้องสินมดิทางอกับนเตาครับเนาะเอา วนนี้วนเน้นกินเน้นททยเนี่ยเพิ่มเนื้อเลื้งเป็นตาใส่ นี่เลมาเบิ่งนี่นันนำกินม่วงนำอันนี้ยุกออนไลน์เต็่เลยยุกโควิดเป็นอะไรก็ได้เป็กเอกในมือนี้ เป็นคนตำแกวเขาเป็นเล็กจวงรนนี่มาเล็กินเลยมแดแบนเลยมัดง่ายเลย

tách tắt kèm đi kẹp tắt nữa nè bom tắt tắt tay nịn nữa nè chi kín mùi nị kịp nịnh con đây nè bó đây tay nịnh chẳng chắn mọc muông lạt kèo lạt lưu kèo lạt mọc muông ở đây lúc

ขาเท่ไปบิ้งสะพอเทางดอเกิร์ฟเลเ์ที่ห้เดอนไปเข้งเกิร์ฟานอดิดอะไรนี่ไอี่กอรันยังใยังได้เกรบอะไรมีเด้ คลิปนี้กะมาตัวหอมพราะอะไรกินหลายอยากกินทองกินไปเลยแหละมะม่วงนี่มันมีแค่อะไรก,กินกินหลายไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปที่จะพาเดากๆไปสนใจอยากเห็นเค็ดลับยังใดหรือว่าใครอยากเขา้าไปอยู่ในคลิปน้ำอยากเห็นยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้เยอะนะครับ ฝากทุกคนสวยคอมเมนต์อะไรก็แจกเลยบาย